กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วอัน วัดจะเนียงครับผม
เออ เราไปพร้อมมึงจะทายยา
ตอนนี้ กำลังเดินทางครับผม
เออ เราไปพร้อมบรรยายไปพร้อมเลย
วันนี้อากาศร้อนก็ว่าไปที่ละ
เออ
ตอนนี้เหมือนว่าอากาศร้อนมากเลย
ร้อนแต่เช้าเลย เธอจะเข้าหน้าร้อนเลย
ใช่
โอ้ไปโดดพี่กับบอกไปจะฟัง
เออบอกไปบอกไป
เราก็แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะ
บอกที่คนขับคือใครคนขับคือใครคือป้าปานบอก
คนขับคือป้าปานนะครับผม
วันนี้ป้าปานพาไปเที่ยว
ป้าปานพาไปเที่ยวครับผม
เออ ไปทำบุญมาจังสัน
ไปทำบุญที่
วัดเจดีย์
สุรินทร์ครับผม
เออสุรินทร์บอก
กระชัง วัดจะเนียนเลย
วัดเจเนียงครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ลมก็เริ่มหนาวแล้ว เออไหว เริ่มหนาวแล้ว แต่มันก็บอกนิดนึง
แล้วมันกับร่างกายอันเดียวกันวะ
ข้างหน้าคือไฟแดงครับผมเรากำลังจอด จอดปุ๊บโคตรร้อนเลย จอดปุ๊บโคตรร้อนเลย
PK เอออยู่
โอ้ป้าบอกว่าซื้องานเขาวันเจ้าถึง24ออกมาแล้วตัวนี้
อยู่ใส่
โอ้ยมันอีกสุดท้ายตัวนี้มาลำใจเกินร้อย30 มกราคมพบกับ
เอาเขาจัดงานอยู่บ่
แอดตัวนี้เป็นที่นี่
โอ้ยมันไปเที่ยวงานนี่เว้ย
นี่คือหมาแล้วกำลังนอนอยู่
เขาไปเพื่อน
นั่นคือบ่อน้ำและ ปู่ กำลังไปไหนนะเราไปดาวดูชีวิตปู่กันนะ
ไม่ไล่กลายเป็นดีเลย
ตามชีวิตปู่แล้ว นี่คือบ่อน้ำ คือต้องผัก แล้วนี่คือบ่อน้ำมันใหญ่ โต และมันอาจจะ มีปลาด้วย ทางแล้วมีปลา และอยู่กำแพงนี่สิ ทำไมมันมีรูโบอย่างนี้สามารถผ่านเข้าไปได้ และนี่คือต้นไม้ และนั่นคือทุกคน และ กำลังไปไหนก็ไม่รู้ แล้วย่ากำลังทำอะไร ก็ดูกัน
ไปปูมึง มาทำอะไร
ปูกำลังยออยู่
ดึงสายอัน นี้ออกความหัว
ว่าระวังหมานะเลย ยาระวังหมานะ อะไร
มันบ่กัดคนดอกมันมาหาแนวกิน
ต้องหยาด เอาอาหารให้มัน
มันมาหาแนวกิน
นะ